สายมูสายบุญห้ามพลาดเคล็ดลับปล่อยปลาตามวันเกิดเสริมดวงให้ปัง ปล่อยปลาเสริมดวงเป็นอีกหนึ่งวิธีทำบุญรับปีใหม่ยอดนิยมที่ไม่ว่าใครก็ทำได้ แต่หากทำไม่ถูกวิธีก็อาจจะทำให้เกิดบาปมากกว่าบุญ วันนี้นะครับผมจึงรวบรวมเคล็ดลับการปล่อยนกปล่อยปลามาเสริมดวงให้ปังกันนะครับ การปล่อยปลาช่อน การปล่อยปลาช่อนโบราณเชื่อว่าจะช่วยช้อนเงินช้อนทอง สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่จะได้พบ เพราะตามความเชื่อแล้วการปล่อยปลาถือว่าเป็นการปล่อยเคราะห์ลงแม่น้ำ การปล่อยปลาช่อนออกไปโบราณจึงถือว่าเป็นการช่วยช้อนเงินช้อนทอง สถานที่ที่ควรปล่อยปลาช่อนเป็นปลาท้องถิ่นของไทยชอบอยู่ในน้ำที่มีพืชรกขึ้นอยู่จำนวนมาก ควรปล่อยตามชายตลิ่งชายคลองที่มีพืชน้ำขึ้น แต่หากใครที่ซื้อมาปล่อยจำนวนมากไม่ควรปล่อยรวมในสถานที่เดียว ควรแบ่งปล่อยให้กระจายตามจุดต่างๆ การปล่อยปลาไหล โบราณเชื่อว่าจะช่วยให้การเงิน การงาน การเรียนราบรื่น เพราะการปล่อยปลาไหลลงแม่น้ำเปรียบเสมือนการปล่อยให้เงิน การงาน การเรียน รวมถึงสิ่งต่างๆ ในชีวิตไหลลื่นไปตามแม่น้ำ สถานที่ที่ควรปล่อย ควรปล่อยลงในน้ำตื้นที่มีพืชขึ้นรกๆ ป่าหญ้าลอยน้ำไม่ควรปล่อยลงแม่น้ำใหญ่ เพราะมีโอกาสรอดยาก การปล่อยปลาหมอไทย การปล่อยปลาหมอไทยนั้นโบราณเชื่อว่าจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะการปล่อยปลาหมอเป็นเหมือนการปล่อยให้หมอเข้ามารักษาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ สถานที่ที่ควรปล่อยเป็นปลาที่ชอบอยู่ในน้ำนิ่ง ชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำตื้นที่มีพืชขึ้นรกๆ ไม่ควรปล่อยลงคลอง หรือว่าแม่น้ำ เพราะถึงแม้ว่าปลาหมอจะสามารถเอาตัวรอดได้ แต่ก็เป็นสถานที่ที่ไม่ชอบ การปล่อยปลาบูทราย การปล่อยปลาบูทรายโบราณเชื่อว่าจะช่วยทดแทนผู้มีพระคุณ ซึ่งความเชื่อนี้มาจากตำนานนิทานพื้นบ้านเรื่องปลาบูทอง มีความสอดคล้องกับชื่อของตัวละครของปลาบูผู้มีอุปนิสัยกตัญญู สถานที่ที่ควรปล่อยควรปล่อยบริเวณที่เป็นกองหินหรือว่าวัตถุใต้น้ำเช่นขอนไม้หรือว่าไม้ชายน้ำ การปล่อยปลาสวาย ปล่อยปลาสวายโบราณเชื่อว่าจะช่วยให้เงินทองคล่องตัว เพราะว่าเป็นปลาที่มีคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจ จึงมีความเชื่อกันว่าสามารถทำให้การค้าขายคล่องตัว สถานที่ที่ควรปล่อยปลาสวายเป็นปลาไทยที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำลำคลองทั่วไป หากจะปล่อยแนะนำว่าควรจะปล่อยตัวที่มีขนาด สามถึงสี่ นิ้วขึ้นไป เพราะจะมีโอกาสรอดสูงกว่าปลาตัวเล็ก การปล่อยเต่า การปล่อยเต่านั้นโบราณเชื่อว่าจะทำให้อายุยืนยาวมากขึ้น เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดในโลก สถานที่ที่ควรปล่อยควรสังเกตว่าเต่าที่ปล่อยเป็นเต่าประเภทไหน ซึ่งหลักแล้วจะมีอยู่สองประเภทคือเต่าบกมีกระดองนูนสูง ไม่สามารถอยู่ในน้ำได้ ไม่ควรเอาไปปล่อยในน้ำ เพราะอาจทำให้ตาย ในขณะที่เต่าน้ำกระดองค่อนข้างแบน มีผังผืด ระหว่างนิ้วเพื่อใช้ว่ายน้ำ ควรปล่อยในพื้นที่น้ำเป็นส่วนใหญ่ การปล่อยนก การปล่อยนกโบราณเชื่อว่าทำให้ชีวิตมีความก้าวหน้ารุ่งเรือง ช่วยป้องกันโรคของการสูญเสียทรัพย์สินได้ เพราะถึงเวลานกบินไปแล้วไปรับ ถือว่าเป็นการปล่อยนกแทนทรัพย์สินและข้าวของที่เสียไป สถานที่ที่ควรปล่อย ควรปล่อยในป่า ปล่อยในพื้นที่ธรรมชาติที่มีแหล่งอาหาร ไม่ควรปล่อยนกเลี้ยง หรือว่านกที่จับมาขาย การปล่อยหอยขม การปล่อยหอยขมจุดประสงค์เพื่อสะเดาะเคราะห์ขอให้หมดทุกข์หมดโศก ให้เรื่องขมขื่นในชีวิตบรรเทาลง สถานที่ที่ควรปล่อย ควรปล่อยบริเวณแหล่งน้ำตื้น และมีน้ำไหลไม่แรง ไม่ควรปล่อยในแม่น้ำใหญ่หรือแหล่งน้ำลึก เอาละครับ คำถามนี้นะครับ ผมถามว่าปลาสวายนะครับ ควรปล่อยในแม่น้ำที่มีลำตัวขนาดกี่นิ้วนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม